หนึ่งปีเต็มแล้วนะคะกับผลิตภัณฑ์กับการที่ผลิตภัณฑ์มันไม่ออกไม่ใช่ว่าหมวยกับพี่ไม่คุยกันหลังบ้านคุย คุยกันหลังบ้านเธอมาพูดอะไรให้พี่สาวฉันฟังหรือว่าพูดอะไรให้พี่สาวฉันฉันเก็บไหมเก็บนะพอพอเธอกลับฉันก็ต้องไปคุยกับพี่สาวปรึกษากับพี่สาวฉันอยู่แล้ว เรื่องสต็อกสินค้าเหมือนกันพี่สาวฉันคิดว่า อยากเธออยากให้อ่ะอยากให้อ่ะเราช่วยแกไม่ได้คิดเลยว่า คุณคุณบอกว่าพี่สาวฉัน ไม่มีเงิน ไม่ใช่ พี่แกพร้อมบางทีเงินมันต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไหมธุรกิจก็ธุรกิจบ้านก็คือบ้าน เขามีอยู่แล้วค่ะเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่มีบูม ทุกวันนี้เขาก็ยังมีแต่แค่
แล้วบอกบอกบอก แต่ให้เขาสต็อกสินค้าเพิ่มนี่แม่
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไอ้เรื่องสต็อกสินค้านี่เราโมโหแล้วทะเลาะกันไปแล้วครั้งหนึ่งคุณกล้าพูดไหมเรื่องนี้ว่าทะเลาะกันจนคุณน่ะรีบคืนเงินพี่สาวฉันเลย ใช่ไหมบูม
อืม
หมวยไม่พอใจตั้งแต่ตอนนั้นแหละและคุณก็เลยห่างเราจากตอนนั้นเลยตั้งแต่เรื่องนี้แหละและห่างห่างจากพี่เราแล้วพี่เราก็ต้องไปเรียนเรียนเอง ไลฟ์เองอ่ะด้วยความด้วยความว่าเออไม่อยากไปพึ่งเขาเออ
เดี๋ยวเสร็จก่อนกัน อืม
เราไม่อยากไปพึ่งเขาเราก็ทำเองพยายามเองทุกอย่างแต่สิ่งที่ได้คือสินค้า มีแต่เนี่ยเราขายบูมขายหมวยขายเนี่ย แค่นั้นออกแค่นี้
ไม่แล้วเขามาหาพี่สาวเราบ่อยๆแล้วก็คิดว่าไปอะไรกันอะไรเงี้ย
แล้ว ล่าสุดเขาคิดพี่สาวเราเนี่ยเขาชวนไปไปที่ที่หนึ่งพี่สาวเราก็คิดว่าจะไปคุยเรื่องงานสุดท้ายพาไปเที่ยว
ตรงๆเลย ฮะ
ไปเที่ยว มันไม่ได้งานเลยอ่ะ
ไม่บอกหน่อยว่าพี่พี่สาวเราชอบเที่ยวไหม
และสุดท้าย ไม่พี่เราเป็นคนที่
สวดมนต์
เอ่อธรรมะธรรมโมค่อนข้างที่ธรรมะธรรมโมแล้วก็อ่าไม่ใช่ค่อนข้างที่ธรรมะธรรมโมหรอกคือเป็นคนที่เรียบเรียบง่ายๆอะไรก็ได้จะกินที่ไหนนอนที่อะไรพี่เขาเราไม่ไม่ซีเรียสเขามีพี่เราเป็นคนมีแต่เราเนี่ยจะแตกกันเพราะกับครอบครัวเพราะอะไรเพราะโดนอีกแล้วเหรอญาติพี่น้องอะไรโดนอีกแล้วเหรอไปชวนไปทำอะไรอีกแล้วเหรอเรานี่แบกแล้วนี่เรานี่ไปฝากฝังว่าเออพี่สาวเราโดนแบบนี้มาแล้วนะอย่าให้โดนอีกนะอย่าให้เป็นไม่มีไม่มีไม่มีพี่ช่วยเต็มที่เลยนี่ไง
แล้วก็เลยเซ็นสัญญาวันนั้นน่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออทั้งทั้งที่กูมีโรงงานผลิตกูกูอยู่นะ ยังพูดกับพี่เลยว่าพี่ถ้ามันไม่โอเคเราเราเปลี่ยนได้นะ พี่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเขาบอกเราจะช่วยเพราะว่าหมวยก็ไม่หมวยก็ไม่เป็นการตลาดเพราะเราเราผลิตสินค้าของเราเนี่ยเราไม่ได้คิดจะไปอาศัยใครเราแค่เอามาขายของเราเองใช่ไหมเออแต่อันเนี้ยแบบพี่เราเนี่ย
แต่ เขาพูดซะดิบดีเลย
คือเราอยู่ในนั้นเหมือนกันเราก็อยู่ในเหตุการณ์ เราก็เลยบอกเออมีคนดูแลให้พี่เราเออแล้วเขาก็อ้างคนกลุ่มกลุ่มนึงว่าได้สำเร็จอ่าอ่าได้สำเร็จแต่เราก็คิดในใจว่าเออพี่เราไม่ได้ดังนะไม่มี influ ไม่ไม่ได้เป็น influ เหมือนพวกเรา ไม่ได้เป็นยูทูบงยูทูบเบอร์เออก็ถ้าไม่เป็นเราก็เอออาศัยที่จะลงเฟซลงอะไรเอาลง TikTok เอาเออ มันก็ไปเรียนพี่สาวเราก็ไปเรียน ทำทุกอย่างเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ทำพยายามทุกอย่างแต่สุดท้ายสินค้ามันไม่ออกเลยแล้วการ
เพราะคุณให้สต็อกเยอะ
ใช่แล้วการที่ ขอโทษนะ มันหลายอย่างอยากจะพูดอยู่แต่มันหลายอย่างคนอื่นทำไมคุณให้สต็อกแค่เท่านี้แต่สำหรับพี่ฉันทำไมถึงห้าพันชิ้น
อืม
อ่ามันมีข้อสงสัยตรงนี้หรือว่าพี่ฉันง่ายเหรอหรือว่าพี่ฉันมีเงิน แต่คุณกลับย้อนแย้งในไลฟ์คุณบอกว่าพี่สาวฉันไม่มีเงินจริงๆมันมีเงินแต่บางทีมันอยากพูดว่าเออพี่ไม่มีนะพี่เอาไปทำนั้นทำนี่เพื่อจะลองใจคุณว่าคุณน่ะจะยังจะช่วยเขาไหมคุณยังจะมา
มัน
take care สินค้ากันไหมสรุปก็ไม่ก็หายไปเลย
อ๋อพี่สาวกันพี่ปอนก็เลยลองใจว่าเขาไม่มีเงินเขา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 อันนั้นเนาะอืมเขาบอกว่ามีเขาก็นั่นแหละ
ถ้ามีแล้วคุณก็จะมาตลอดคุณก็จะช่วยตลอดไหมหรือว่าถ้าเราพูดว่าไม่มีเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีแต่พี่เราหมายถึงว่าเงินนะมันแบ่งว่าเออมันต้องมันมันทำซื้อบ้านทำบุญเนาะเขาก็ต้องไป renovate บ้านแล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องบ้านอยู่ช่วงนึงแต่เขาก็แค่แค่พักเดียวเขาก็เขาก็แก้ปัญหาของเขาได้ มันไม่ได้มีอะไร
อืม แล้วคุณเอาส่วนนี้มาอ้างก็ไม่ถูกแล้วก็มาทวงค่าน้ำมันน้ำมูน้ำมันเท่าไหร่เงี้ยมันเด็กกับพี่ๆจริงๆเอาให้กันกินเยอะกว่านั้นผมบอกเลย
อืม เพราะไม่เพราะสิ่งที่คุณอยากได้ลูกค้าคุณต้องดูแลคุณต้อง support ไหม เอ้า คุณเป็นคุณเป็นไปหาคนมาผลิตภัณฑ์กับคุณเนี่ยแล้วคุณต้องให้เขาเนี่ยจ่ายทั้งค่าสินค้าจ่ายทั้งค่ากินจ่ายทั้งค่าน้ำมันให้คุณเลยเหรอเฮ้ยถ้างั้นฉันก็อยากเป็นโรงงานผลิตบ้างสิถ้างั้นนี่
อืม
เขาจ่ายหมดเลยกูไม่ต้องทำอะไรกูได้แต่เงินอย่างนั้นเหรอคุณต้องดูแลสิอันนี้หมวยไม่เคยพูดนะแต่หมวยไม่พอใจหลายๆเรื่องหมวยมองอยู่ไม่ใช่ไม่ไม่มองจนมาปีแตกนี่แหละที่คุณไปกินหรูอยู่สบายแต่ว่าสำหรับพี่ฉันมันหน่อยแล้วสินค้ามันตั้งสี่พันชิ้นนี่มันไม่ออกมันก็เลยต้องปรึกษากันว่าเอายังไงเทเลยไหมน้อง ก็แค่นั้นเราก็มาชี้แจงแค่นั้นเราไม่ได้พูดให้คุณเสียหายอะไรเลยไม่ ยังยอด้วยซ้ำว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีนะอันนี้ดีแต่การตลาดมันไม่ไปผมก็เลยต้องเทก็แค่นั้นแต่คุณก็เป็นเดือดเป็นร้อน
ไม่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ทำการตลาดให้ผมให้พี่สาวผมทำเยอะขนาดนี้ครับจริงๆแต่เจ้าของโรงงานก็บอกว่าจะช่วย
จริง
อ่าแล้วพี่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจะช่วยดันไปถึงห้าพันชิ้นเอาง่ายๆเลยไหมไม่ make sense พี่กับคนที่เขาไม่มี เอฟ ซี ไม่มีฐาน เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยมันกองเนี่ย
ไม่ ไม่เงินนี่เจ็ดแปดแสนมันกระดาษเหรอ ยังจะให้ลงทุนต่อไปเรื่อยๆหรือจะให้หมดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ขาย ในความรู้สึกเรานะ
ผมบอกเลยนะเขามาเอาเรื่อยๆเลยจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลย เขามาเอาไปเรื่อยๆเขาไม่เขาเอาเรื่อยๆพี่
ถ้าคุณบอกว่าคุณเสียหายเราเสียหายไหมเราเสียไปแล้วเจ็ดแสนหรือจะเอาหรือจะเอาสินค้าคุณคืนไปเอาเงินคืนมาอย่าให้พูด
อืม อืมตามจริงนะคือมันเกิดจากการแบบว่าคุณ
ไม่ไม่พอ สินค้าเนี่ยที่มีณปัจจุบันมีแต่เรานี่ได้ขายนี่สรุปกูเป็นเจ้าของโรงงานเองใช่ไหมกูต้องมาช่วยพี่กูเท
อืม คือคือเอาง่ายๆคือพี่พี่ว่า มันตั้งแต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่ปฐมบทคือเขาพี่สาวผมคือเขาโดนให้สต็อกเยอะไงพี่พี่ เอออย่าบอกว่าคุณได้อย่าบอกว่าคุณไม่ได้ คุณได้ ได้อยู่แล้ว แล้วมาทิ้งขี้เนี่ยมาบอกว่าค่าน้ำมันน้ำมันไม่ได้คิดคุณได้ตั้งแต่การผลิตแล้วจ้ะคุณได้หัวคิวแล้ว ได้เยอะด้วยใช่ไหม อุ้ยจะมาอ้างแบบว่าอ๋อเขาเขาพี่เขาพี่พี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไปช่วยที่ว่าคือพี่สาวผมตอนเนี้ยพี่สาวพี่เขยผมอะทำบ้านสิบกว่าล้านแล้ววิศวะน่ะมันเหมือนกับว่าอะไรอะเหมือนกับมันมันงานมันไม่เดินอะเออนั่นแหละครับ ใช่ผมไม่ซ่อนไลฟ์ครับพี่สวัสดีทุกท่านครับแล้วทีนี้พี่พี่คือ อ่า ทีนี้เขาก็ไปช่วยเนี่ยเขาเขาเขาก็เลยพูดส่วนนี้เราว่าช่วยเรื่องบ้าน อ่า แล้วก็มาเนี่ยก็ไม่ได้คิดค่าน้ำมันน้ำมัน เอา แล้วค่าอยู่ค่ากินที่พี่สาวผมเลี้ยงพวกพี่ๆล่ะครับหมดไปเท่าไหร่ครับเยอะนะ ตามจริงสลงสลิปอะถ้าจะเอามาวัดกันจริงๆมันมีหมดเลยครับ แล้วเสียพี่สาวผมเขาก็ไปเรียนในติ๊กตง ติ๊กต็อก แต่ใดๆคือไม่สมควรที่จะให้ตุนมากขนาดนี้ ถ้าจะมาอ้างว่าก็พี่สาวคุณยอมแล้วไม่เป็นไรครับน้อมรับ แต่หลักศีลธรรมมันต้องมี จิตสำนึก เสียไปห้าพันชิ้นไม่พอ ให้พี่สาวผม สต็อกสินค้าที่ไม่ใช่แบรนด์ตัวเองเสียเงินไปอีกแสนกว่าบาท ที่ไหนเขาทำกัน ที่ไหนเขาทำกัน เขาพูดเบี่ยงประเด็นหรือเปล่าครับ นี่เห็นไหมเขาคือเขาจะออกเป็นผู้ถูกกระทำพี่พี่แต่คนที่เสียเงินคือพี่สาวฉัน ออกลูกผู้ถูกกระทำแล้วหนึ่งคือผมไม่พี่ผู้หญิงนะตามจริงอะ เนี่ยเนี่ยตัวผมหน่อยว่าโทรมาตะคอกพี่สาวผมทำไมแล้วใส่อารมณ์กับพี่สาวผมกี่ครั้งแล้วที่เสียไปซื้อกับคงกับข้าวเนี่ยเลี้ยงคุณแต่ละครั้งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่ทำไมไม่พูดแล้วผมถามหน่อยว่าในสิ่งตรงนี้นะแล้วทำไมไม่ช่วยกันแล้วผมถามกลับตอบให้ตรงคนที่ไหนเขาทำกันให้พี่สาวผมควักเงินสดส่วนตัวสต็อกสินค้าแบรนด์ตัวเอง มันเหยียบหน้าสินค้าพี่สาวผมไหมแล้วพี่สาวผมเป็นลูกค้าคุณ คุณเอาแบรนด์ของคุณนะคุณบอกว่าแบรนด์ของคุณนะขายได้ขายดีขายออกเอ้าทำไมไม่เอาลูกค้าของคุณมาซื้อสินค้ากับพี่สาวฉันน่ะ เอาแบรนด์ของตัวเองมาสต็อกอยู่ร้านพี่สาวผมครับอยู่ทองหล่อ แล้วเอาเงินจากพี่สาวผมไป บอกว่าเนี่ยเป็นธุรกิจตัวใหม่ เอาเอามาสต็อกไว้ก่อน แต่หนูต้องเอาเงินจากพี่มาก่อนนะเก้าหมื่นหรือว่าแสนกว่าเออเอาเอาเอาเงินมาก่อนเดี๋ยวจะมีลูกค้านะพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่ปอนพี่ปอนอยู่สวยๆเลย พี่ปอนอยู่สวยๆเลยเดี๋ยวหนูช่วยเนี่ยแต่ว่าพี่ปอนโอนเงินให้หนูก่อนค่าสต็อก ถามว่าแบรนด์ใครครับแบรนด์หนู <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือ ค้างอยู่ <laughs> สี่พันกว่าชิ้น <laughs> อันนี้คือเป็นเจ้าของการตลาดเนาะ อันนี้คือเขาเป็นลูกค้าคุณเนาะ แล้วก็คุณก็เอาสินค้าแบรนด์ของคุณ มาให้ลูกค้าคุณ ที่ผลิตแบรนด์เนี้ยสต็อกเนาะ คนที่ไหนเขาทำกันมากูอยากรู้ อ่าสวัสดีป้ายานนะครับเอาเฉพาะธุรกิจเชื่อมาตรงบอลคุณนะป้ายานสวัสดีครับอ่าไม่ต้องบอกป้ายานนะครับอืมเขามาเฉพาะเรื่องธุรกิจ คือ ไม่พี่พี่คือมันมันมันไม่ make sense ใช่ไหมคือแบบหนึ่งอ่ะโอเคคุณอยากจะได้ปริมาณเยอะๆคุณอยากจะได้ลูกค้าที่ผลิตเยอะๆแต่ลูกค้าคนอื่นคุณให้เขาผลิตห้าร้อยพันชิ้นคุณก็ผลิต แล้วสิ่งที่มันละเหี่ยใจกว่านั้นพี่ๆก็คือทะเลาะกันแล้วครั้งหนึ่งเรื่องที่เขาเอาไปเอาสินค้าของเขาน่ะเนี่ย แบรนด์ของเขาอ่ะ อ่า เขาเอามาให้พี่สาวผมสต็อก แล้วเขาอ้างว่าเนี่ยเป็นธุรกิจใหม่เพราะว่าแบรนด์พี่สาวผมไม่ออก แต่เขาก็ เอาเงินจากพี่สาวผมไปนะเหมือนกับว่าพี่สาวผมซื้อขาดสินค้าเขาเอามาสต็อกไว้กับตัวเอง แต่ก่อนที่พี่สาวฉัน จะ ได้เงินกลับคืนมาพี่สาวฉันต้องเสียไปให้คุณก่อนแสนกว่าบาทในค่าสต็อกสินค้าซึ่งเป็นแบรนด์ของคุณ แล้วก็พี่สาวฉันก็ค่อยๆเก็บกินกว่าพี่สาวฉันจะได้เงินเก้าหมื่นหรือว่าแสนกว่าบาทที่โอนให้คุณ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับหลายเดือนนะถูกไหม คนที่ไหนเขาทำกันวะจริงๆเอาความจริงมาคุยจริงๆแล้วพี่สาวผมเขาเป็นคนที่สปอร์ตมากน้องๆไปเที่ยวหาหลานๆโอชาลินดาอย่างเงี้ยอุ้ยเขาแจกเป็นฟ่อนจ้าเงินเขานั่นบ่อืด